ส่งมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแก่ผู้ยากไร้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องชาวนาสาร เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2569 นายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานในพิธี ส่งมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ประจำปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569 ให้แก่นางปราณีเพชรประเสริฐ ณ บ้านเลขที่ 17 ถนนอู่มาศ ตำบลนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการนี้เกิดขึ้นจากความห่วงใยของรัฐบาลและเทศบาลเมืองนาสาร ที่ต้องการขจัดความยากจน และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทุกช่วงวัย โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนได้แก่ กิ่งกาชาดอำเภอบ้านนาสาร สนับสนุนงบประมาณซ่อมแซม และปรับสภาพแวดล้อมจำนวน 100,000 บาท ช่างสุริยาวรรณบุรี ช่างจิตอาสาในพื้นที่ คณะครูและนักเรียนสาขาช่างก่อสร้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร สนับสนุนการเทพื้นบ้านให้มั่นคงแข็งแรง และคณะกรรมการชุมชนอู่มาศที่ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือตลอดการดำเนินงาน เทศบาลเมืองนาสารขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานและทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เราจะยังคงเดินหน้าดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง
เทศบาลเมืองนาสารเดินหน้าพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุ มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางในชุมชน เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2569 นายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางสุภมาศกุศลกรรมบท รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร ร่วมเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองนาสาร เพื่อสร้างเครือข่ายการดูแลผู้สูงอายุให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ให้แก่ผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนาสาร พร้อมทั้งกำหนดโครงสร้างคณะกรรมการชมรม เพื่อเป็นแกนกลางในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในระยะยาว โดยได้รับเกียรติจากคุณชีพสุมนเนียมสุวรรณ พยาบาลวิชาชีพข้าราชการบำนาญ และที่ปรึกษาชมรม เป็นวิทยากรบรรยายทักษะการดูแลผู้สูงอายุอย่างถูกวิธี
เทศบาลเมืองนาสารขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2569 ณ ศาลาชุมชนพูนสิริ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปี 2569 โดยมี นายเฉลิมพล ลีลากีรติกุล รองปลัดเทศบาล เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนในชุมชนพูนสิริ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน การจัดโครงการในครั้งนี้ มุ่งเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ชุมชน สนับสนุนการป้องกันยาเสพติดตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมอบรมนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดและขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้เกิดความเข้มแข็งในระดับฐานราก และร่วมกันสอดส่องดูแลไม่ให้ยาเสพติดแพร่กระจายเข้าสู่กลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่
ประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ครั้งที่ 1/2569 เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2569 เวลา 09.00 น. ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอุทัยเทือกสุบรรณ นายอำเภอบ้านนาสาร ให้เกียรติเป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน อำเภอบ้านนาสาร ครั้งที่ 1/2569 โดยมีนายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางแสงจันทร์ปัตนกุล เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อกำหนดทิศทางและบูรณาการแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็ง ในการประชุมครั้งนี้ ได้มีการติดตามสถานการณ์วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันมีกลุ่มที่จดทะเบียนทั้งสิ้น 25 กลุ่ม การประชุมครั้งนี้มีวาระสำคัญ คือการประกาศผลการคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับอำเภอ ประจำปี 2569 ผลปรากฏว่า วิสาหกิจชุมชน กลุ่มพัฒนาเจ้าของสวนสงเคราะห์ตำบลควนศรีได้รับคัดเลือกเป็นวิสาหกิจดีเด่น จากผลงานโดดเด่นด้านการผลิตปุ๋ยเคมีผสมคุณภาพดี ปรับสูตรเหมาะกับพืช ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรได้อย่างเป็นรูปธรรม